หนึ่งวิธีการโพสต์ขายซึ่งสามารถเพิ่มยอดขายได้สิบเท่า ถ้าวันนี้คุณไม่รู้นะว่าคุณจะโพสต์ขายอะไรนะ สุดยอดของโพสต์ขายคือโพสต์ขายประสบการณ์ของตัวคุณเองครับ แปลว่าอะไรที่ทำให้คุณประทับใจในสินค้าตัวนี้ อะไรที่ทำให้คุณเลือกมาขายสินค้าตัวนี้ อะไรที่ทำให้คุณเลือกมาทำธุรกิจตัวนี้ มันอาจจะเป็นปมบางอย่างในชีวิตมันอาจจะเป็นปัญหาของคุณก็ได้ ลูกศิษย์ผมคนหนึ่งบอกว่ามาทำแบรนด์ยาลดน้ำหนัก เพราะว่าตัวเขาเองมีปัญหาเรื่องความอ้วนโอ้เขาเล่าเลยครับว่าปกติออกไปแล้วมีแต่คนด่าอีโองอีช้างน้ำอีตุ่มนะครับจนกระทั่งมันเกิดแรงบันดาลใจว่าเฮ้ยฉันต้องฮึดขึ้นมาสู้เพื่อตัวเอง สู้เพื่อสามีหรือคุณอาจจะบอกว่า คุณทำอาหารคลีนเพราะว่า สามีคุณปรากฏไม่สบายแล้วหมอบอกว่าต้องลดน้ำหนักนะฮะต้องทานคลีนนี่จะเป็นจุดเริ่มต้นแล้วคุณก็ลองหามา สามสี่ วิธีแล้วปรากฏไม่ work แล้วมาเจอตัวนี้มาเจอสารสกัดตัวนี้มาเจอวิธีนี้แล้วลองทำแล้วมัน work ซึ่งประทับใจมากๆนี่คือการเล่าสุดยอดของโพสต์ขายคือโพสต์ขายด้วย storytelling โพสต์ขายด้วยการเล่าความประทับใจคุณขายตรงแบรนด์นี้เพราะคุณประทับใจคุณมาขายประกันเพราะว่าครั้งหนึ่งที่ ญาติผู้ใหญ่คุณเสียนะฮะหรือคนใกล้ชิดคุณเสียชีวิตเนี่ยแล้วรู้สึกไม่ได้อะไรเลยหรือว่าเขาเสียแล้วได้เพราะว่าเขาเคยทำประกันไว้ทำให้คุณเห็นคุณค่าของประกันชีวิต แล้วเรื่องราวเหล่านี้มันเป็นเรื่องราวที่มันถ่ายทอดกันได้มันดีกว่าการที่คุณไปนั่งเขียนสรรพคุณมันดีกว่าการที่คุณไปเฟกเรื่องราวต่างๆแค่คุณเขียนเรื่องที่เป็นจริงของคุณลงไป ว่าคุณรักสิ่งนี้คุณชอบสิ่งนี้คุณประทับใจนี้คุณอินจนกระทั่งคุณลงทุนชีวิตลงทุนทรัพย์สินลงทุนผลิตสินค้าออกมา เพราะคุณชอบเรื่องอะไรเอาประเด็นนั้นนะครับเอามาเล่าครับแบบนี้คือสุดยอดของการเขียนโพสต์ขายถ้าคุณสนใจสาระความรู้แบบนี้คุณสามารถติดตามได้ที่เพจรู้รอบตอบโจทย์ธุรกิจทุกวันเวลา เจ็ดโมงครึ่งจะมีคลิปความรู้แบบนี้ฮะส่งตรงถึงคุณทุกวันถ้าคุณไม่อยากพลาดคุณสามารถติดตามที่ แอส ไอ Bank Supakit ทุกครั้งที่มีคลิปใหม่เราจะส่งคลิปตรงไปที่มือถือคุณโดยทันทีครับ